สวัสดีครับพี่น้องนะครับปองปายสุขสุขคนนะครับ ผมป๊ะป๋าหนึ่งดินนะครับ ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ รายงานตัวนะครับวันนี้ระเบียบวาทะศิลป์เฮานะครับทำการแสดงนะครับอยู่ที่ SV นะครับฟุตบอลคลับนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับผมนะครับก็เป็นสถานที่ จัดการจัดงานมื้อนี้นะครับกับ นิยมไทยนะครับ ร่วมกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับนำพาความม่วนความซื่นนะครับ มาให้พี่น้อง ทางพะเยานะครับได้ชมกันนะครับปีกายในเฮาเคยมาแล้วเทื่อนึงนะครับสำหรับพะเยาแต่ว่าเฮามาเพื่อเชียงคำนะครับเป็นลาน สนามบินเก่านะครับที่อำเภอเชียงคำนะครับตอนนั้นก็ พี่น้องพะเยาพี่น้องอำเภอใกล้เคียงพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ มาปีนี้นะครับก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะครับ นิยมไทยร่วมกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ จัดคอนเสิร์ตนะครับทัวร์ภาคเหนือนะครับให้พี่น้องภาคเหนือนะครับ ได้ชมได้ม่วนกันนะครับ เมื่อวานเราเล่นอยู่ที่อำเภอภูเพียงจังหวัด น่านนะครับ ผมฝนตกฝนห่ำนะครับตั้งแต่คอนเสิร์ตนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนคอนเสิร์ตจนฮอด ล่ำพุ่นแล้วต้นเตยล่าพุ่นแล้วก็ยังตกนะครับ มีอันตกน้อยเดียวช่วง มาเช้าช่วงเตยล่านะครับช่วงประมาณตี 3นะครับตี 3ตี 2ตี 3กว่าๆนี่ครับ ก็เลยได้เตยล่าจ่อยนะครับฝนตกแต่ว่าพี่น้อง น่านนะครับเพิ่นก็มาม่วนมาให้กำลังใจเฮาบักหลายนะครับฝนตกเท่าใดก็สู้นะครับ เสียดายนะครับที่บ่ได้ชมแบบ ดังแบบบ่มีอุปสรรคนะครับมื้อนี้นะครับก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับเด้อฟ้าเปิดฟ้าใสฟ้าแจ้งเด้อพี่น้อง เอ้ยนะครับ แต่ว่าก็พื้นที่เฮาก็น่าสิเป็นฝนตกเมื่อมื้อสองมื้อที่แล้วนะครับ พี่น้อง นะครับ มันก็จืดๆหน่อยจักหน่อยเป็นสนามหญ้านะครับ ตรงข้างหลังจะเป็นสนามฟุตบอลนะครับ SV Football Club นะครับผม นะครับอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับนี่ถนนใหญ่ ถนนเส้นพะเยาไปภู ไปเชียงคำนั่นแหละพี่น้อง แม่นบ่ถ้าผิดขออภัยแน่เด้อครับ นี่นะครับ เส้นนี้นะครับออกไปออกมานะครับ เส้นออกจากตัวเมืองพะเยาพะเยานู่นนะครับ แล้วก็เส้นกลับตรงมานะครับผม นะครับ ฟ้าเปิดฟ้าใสฟ้าแจ้งอยู่ครับเด้อมื้อนี้นะครับ นะครับ เบิ่งนะครับ พนักงานนะครับ จะมีผลิตภัณฑ์ของนิยมไทยนะครับ มา จำหน่ายให้พี่น้องนะครับ พี่น้อง พะเยานะครับก็มาม่วนมาให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเด้อครับเด้อสถานที่เฮามื้อนี้อาจจะ ก็ มื้อนี้เมื่อวานเราเล่นอยู่อัน น่านแม่นบ่ครับ แล้วก็มัน จากน่านมาพะเยาเนี่ยก็ ต้องผ่านไอ้ อำเภอหยังบ่ครับ แต่ผมจำบ่ได้ แล้วก็มัน เส้นทางมีแต่เขานะครับ เขาชันพร้อมเลยครับพี่น้อง เขาสูงชันมากนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีรถหมอลำเฮาฮ้างอยู่คันหนึ่งนะครับ ได้เอารถไป ขนถ่ายนะครับ รถหมอลำ รถศิลป รถอาจารย์นักดนตรีนั่นแหละครับพี่น้อง ฮ้าง มันเขาสูงนะครับ อันตรายนะครับ นี่เมื่อวานเราก็ถืกฝนถืกหยังกัน
วันนี้ไม่ตก
จืนวันนี้ตกไหม
ไม่เขา
นี่น้องพลอย
เอาผ้ายันขึ้นแล้ว
นะครับ เอาอะไรขึ้นแล้วลูก
ผ้ายันค่ะป๊า
เอาผ้ายันต์ไหน
นู่น
โอเคนี่
ของไอ้วัดไม่อยู่
ของมันมีวงใช่ไหมนี่ อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับพี่น้อง อันนี้คือปัดเป่าพายุลมพายุฝนนะครับ
เมื่อกี้นี้คือ
เมื่อวานเฮาบ่อัน แต่ว่าเมื่อวานกับ ทางผู้จัดเขาไม่ได้มีอันนั้นเนาะ
ก็เมื่อกี้นี่น่ะ
มันก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
คือหมด
อุ้ยก็มืดมืดมาหมดเลยป้าป๋าขับรถมานี่ฝนตกตลอดทางเอขึ้นมาตรงอำเภอ ดอกคำใต้นะตก
แต่ว่ามันเป่าไปหมดแล้วนี่คือฟ้าสว่าง
เป่าไปหมดแล้วลม ฟ้าสว่างฟ้าแจ้งโอ้โห ของขลังนะครับ ของทีมงานผู้จัดนะครับ นี่นะครับปัดเป่า
เหมือนของวัดมณีวงศ์แล้ว
ไม่แน่ใจ นะครับ เปียกหมดไหมเมื่อวาน ชุดเชิ้ต
ไม่ค่ะเก็บ
เก็บทันใช่ไหม โอ้ยังไม่ป้ายังไม่ลืมเอากางเกงมาให้เลย ฮะ ปล่อยชุดคืออะไร ไม่มี ปล่อยชุดยังไง พี่อาร์มใส่หมดเลย ชุดเก่านะ พี่อาร์มเอาไปใส่หมดเลย นะครับสวัสดีครับเด็กคน นี่นะครับ หลังเวทีเรา เรานั่งอยู่ ขนเปียกหมดไหมเมื่อวาน ถือฝน ต้องเอาเป่า น้ำยังครับ <laughs> ต้องเอาเป่านะครับ ฝนเพราะถือฝนมาบ้านนะครับ ฝนถือฝนนี่ข้าเจ้า นะครับ ก็เป็นผู้ทีมงานผู้จัดนะครับ ก็มาเป็นถวาย
แน่
นะครับก็ให้มีฝนฟ้ามาตก
มันเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ตั้งแต่นี่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ
ป้าจะมาไว้เท่ <laughs> แน่นอนไหมนี่ <laughs> เออใช่ไหมรถพังใช่ไหม แล้วใครไปมีคนย้ายคนเอามาให้ไหม เออ <laughs> มันห่าง70 โลหรือเปล่าเขาบอก อุ้ยเขาก็สูงกระดอ รถบัสพัง สวัสดีครับแม่นกน้อยครับ ว่ามีมึงจอดได้ไปจอดพูนแม่ เปียกหมดเลย
วันนี้ไม่ล้อมอะไรเยอะแยะนะคะเราเที่ยงคืน
ใครว่า
เราเที่ยงคืน
โอ้ก็บ่ต้องปูดอกมันเปื้อนมันเปียกแม่เจ้าคือบ่ตาก ตากก่อน
เขาเพิ่งลงของค่ะ
อ๋อเหรอ
อะไรของคุณเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องล้อมหรอกถ้าอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวรอค่อยล้อม ฝนมาเหรอ ฝนไม่มาหรอกเขาอันนั้นแล้วแม่เขาปักธงแล้ว
ไม่ต้องล้อมแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนเอาก็เอาไปตากก่อน ล้อมตากก่อนก็ได้ แล้วแต่คุณแม่จะจัดสรรเถอะ ไม่พูดมากหรอก
อ๋อแต่แล้วจะน้ำมันแห้ง
เออฝนตกของ
แต่แล้วก็ไม่ปิดหัวปิดท้าย
เปียกมืดครับ มันเปียกมืด เขาทั้งนี้ก็จอดบ่ได้มันมีทางเขาบ่นี่
เหมือนแห้งแคบปะนี่
นี่ไปจอดเขามาจอดทางปุ่นอยู่ทางปุ่นอยู่ข้างปุ่นไหม
นี่ ตัดเวที ตัดเวทีสองล็อก
เหรอวันนี้แคบใช่ไหมตัดเวทีออกด้วย
วันนี้ไม่ตัดค่ะพรุ่งนี้ตัด
อ๋อพรุ่งนี้ตัด
เขาแจ้งแล้วว่ามันแคบ
สถานที่ดูพี่น้องมาบุป่าหมูดง ระวังงูเหลือม ระวังงูเหลือมเด้อนี่เด้อทางนี้ไปอยู่ไกล <laughs> นี่แหละพี่น้องชีวิตหมอลำ บ่แม่นว่าม่วนดิ โอ้ วันนี้หมอลำกระโดดกำแพง กระโดดกำแพงโอ้นี่ไงอยู่ตรงนี้ หรือว่าเราจะมาจอด
มันโดดครับ
หรือว่าเราจะมาจอดตรงนี้วะ เอามาจอดข้างในหรอไหม นี่นะครับพี่น้อง โอ้ หญ้า เต็มอยู่หกแห้ง นี่มองนางประปา ขออันผายางผาห้องนางเปียกมืดดู สภาพหลัง นี่นะครับ หลังเวทีเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตากชุดตากอะไร ที่เขาเจ้าคือออมสังกะสีเห็นยังพ่อสวัสดีครับ โอ้รถติดลม ออกได้บ่ละมืออื่นนี่ นี่นะครับก็จะเป็น หลังเวทีเรานะครับ ของก็ลงแล้วนะครับ ตาก สวัสดีครับโอ้ แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลี่ มีอะไรกิน
วันนี้ทำอะไรกินครับ วันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ป้ามาแซ่บแท้
แกงหน่อไม้
<laughs>
อยู่เมืองเหนือ แม่นมาเหนือต้องกินหน่อไม้ครับ
มาเหนือต้องกินหน่อไม้เหนือ
ไปทะเลต้องกินแกงหน่อไม้
รอบเดึกส่วงตลกส่วงล่ำเดี่ยวเขาก็กินแต่มันที่อยู่ทางนั้นมาตอบ
แม่สวัสดีครับ
ย่ำมือเช้าก็คือ
สวัสดีครับลูก
นะครับโอ้โห มืออันนั้นข้าวนะครับ ยังไม่ได้อันนี้ใช่ไหมแกงยังไม่เสร็จ โอ้สุกแล้วป๊าด แกงหน่อไม้ใส่ผักใส่ร่วม เป็นตาแสบ ของพังรถพังต้องขนย้ายของถ่ายของ นะครับพี่น้องเอา นี่นะครับสวัสดีครับทำอะไรกินอะไร นี่นะครับ <coughs> ก็จะมีรถห้องน้ำให้นะครับ ที่จอดรถนะครับผม นะครับยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับพี่น้องชาว พะเยานะครับผม มามวนนำกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย